ครับนี่เป็นบรรยากาศถนนแสงชูโตครับที่มาจาก บ้านโป่งราชบุรีครับ ก่อนเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ สิบกิโลครับ คุณครับภูเขาทั้งนาหมดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ โดนๆเห็นภูเขาทีหนึ่งครับแถวบ้านไม่ค่อยมีภูเขาครับสมัยเป็นเด็กหน่อย ขึ้นยอดมะขามหมดแล้วจึงสิเห็น นี่ครับภูเขาครับ ตลาดท่าล้อว่าสันว่า นี่ครับฮอดปีนั่งแล้วครับ มันเป็น ปีนั่งมาเลเซียนี่ ที่นอนปีนังนี่ <laughs> ปีนัง มาเลเซีย คนละเรื่องครับนี่ที่นอนครับ ตลาดท่าล้อ กาญจนบุรี นี่ครับมือนี้ภาพมาเบิง ถนนหนทางก่อนที่เข้า จังหวัดกาญจนบุรีครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าในเมืองหรอกครับสิไปถนนเลี่ยงเมือง ที่ไปทั้งไส้โยกนะครับ ไปบายพาสบายพาสถนนบายพาสครับ ที่จะไปไซโยกครับ เราไม่ได้เข้าในเมืองครับ วันนี้จะออกนอกเมืองครับ นี่ครับบรรยากาศใกล้ๆตัวเมือง กาญจนบุรี
เลี้ยวขวาเข้าถนนเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีมุ่งหน้าตาม
กาญจนบุรี วัดบ้านทองท่าล้อ นี่ครับ เลี้ยวไปตามถนนที่จะไปไซโยก ตรงไปก็ เมืองกาญจนบุรีครับ ไปแบบนี้ครับโอ้ยภูเขาหลายขนาดครับ ภูเขาหลายคักครับแถวเมืองกาญครับ ครับทางรถไฟครับนี่ครับ ทางรถไฟยังไม่เป็นรางคู่ครับยังเป็นรางเดี่ยวอยู่ครับ นี่ครับเขาเจ้าขายบักเงาะครับ เงาะทองผาภูมิครับ แดงจึงคืง ทางหน้าเป็นภูเขาครับ ภูเขาจะกั้นขวางหน้า นี่ครับดูบรรยากาศครับบรรยากาศในแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับแล้วในแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนเดิมครับนี่ครับบรรยากาศ ถนนทาง เลี่ยงเมืองครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ที่จะไปไซโยกครับ แปรเนิดเติดครับพี่น้องถนน บ่ได้มาหลายปีแล้วครับ มื้อนี้มีธุระก็เลยมา นี่ครับกาญจนบุรี มันเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ มันก็เลยธรรมชาติมันก็จะ มี ป่าเขาอ่ะมีป่าเขาลำเนาไพรครับ ให้ได้ชื่นชมกันครับกับธรรมชาติครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็เขียวในจังหน่อยครับเขียวขจีครับ แถวนี้คือเอิ้นหยังดอกนะ ดนๆมาเทื่อนึงก็ตื่นถนนครับเพราะว่า บ่ชินทางครับ โอ้ให้ตายเถอะโรบินนี่ครับโรบินสันครับ โรบินสันกาญจนบุรี อาจสิบ่ค่อยคุ้นไปเลยครับโรบินสัน มันบ่ค่อยดังคือเซ็นทรัลบิ๊กซีอาจสิดังครับ รุ่นเก่าๆครับ โรบินสัน เจอแยกครับ ไป สามหกเจ็ดไซโยก มือมองฟ้าหม่นคิดถึงอุบลยิ่งเหลือ ครับมื้อนี้ครับพามาเบิง แถวเมืองกาญครับในวันฟ้าหม่นครับ เทศบาลเมืองปากแพรก นี่ครับ บึงโพ่นพี่น้อง ภูเขาบนโพ่น เนินเขาเตี้ยๆ นะครับ ไปไซโยกครับคุณครับเบิงภูเขาครับ เหมือนโพนบ้านเราหรือเปล่าครับ <laughs> นี่ครับถนนครับ ข้างหน้าก็ เหมือนโพนครับภูเขาครับ แยกไฟแดงอีกแล้ว นี่ครับแม่น้ำแควใหญ่ อ้าวฝนตกแล้วพี่น้อง เห็ดโคนเห็ดเพาะเห็ดปวกนั่นนี่ ฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งฝนตกแดดให้มันแมด ตากแดด <laughs> ฝนตกแล้วครับ ปล่อยๆครับบรรยากาศทั้งแดดทั้งฝนครับวันนี้
ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ